ทีนี้พอจะมาเล่นเปียโน จะเล่นเปียโนเล่นกีตาร์ดีไหมเล่นกีตาร์เอา กีตาร์อยู่ข้างๆ กีตาร์ผมก็ร้องเพลงโบราณ นะเพลงที่ผมร้องสมัยแรกๆเลยผมจำได้รุ่นๆเลยนะ เพลงนี้เพลงชีวิตเดียวเปลี่ยวใจ ยามห่างไกลว่าเรือนะฮะหรือไม่ก็กลางดง กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคมนะอย่างเงี้ยหรือทะเลไม่เคยหลับ มองสิมองทะเล ของที่ Impossible นะ Hello เนี่ยถ้าผมเล่นเปียโนได้แบบเล่นกีตาร์เนี่ยนะโอ้ผมจะชอบเลยเพราะถ้าเล่นเพลงเล่นดนตรีแล้วร้องเพลงได้เนี่ยมีเฉพาะเล่นกีตาร์นะเพราะผมเคย เล่น folk song คนเดียวร้องเพลงคนเดียวทั้งคืนเลย ในห้องอาหารนะเล่น folk song คนเดียวร้องคนเดียวทั้งคืนนะท่านคิดดูจากร้องเพลง สุนัขไม่รับประทานมากลายเป็นคนที่ร้องเพลงได้เพราะ ตอนผมหัดเล่นดนตรีใหม่ๆนี่เพื่อนมันบอกแล้วไอ้สุขสันต์เองห่างไมค์เนี่ยเพลงเฉพาะขึ้นเลยผมร้องเพลงอย่างนั้นได้ขนาดนั้นเลยนะห่วยแตกเลยจนกระทั่งพอมาเล่น folk song ร้องคนเดียวเสียงก็กลับดีเขาอะไรกันมาแต่ตอนนั้นไม่รู้จักภาษาเสียงเพลงไง ถ้ารู้ภาษาเสียงเพลงด้วยจะยิ่งแน่นเนี่ยเพราะว่ารู้ว่าเสียงที่เรากำลังเปล่งเนี่ยเป็นเสียงลำดับที่เท่าไหร่ใช่ไหม ถ้าฉันมี สิบหน้า อย่างทศกัณฐ์ สิบหน้านั้น ฉันจะหัน มายิ้มให้เธอ สิบลิ้น สิบปาก จะฝากคำพำเพอ ว่ารักเธอรักเธอ เป็นเสียง เดียว อุ้ยเพลงนี้50 กว่าปีแล้วนะ ฮะก็ เพลงโน้นเองนี่ไปเรื่อยนะฮะ โอ้ ก็ตั้งแต่สมัย 2520 ต้นๆนะเนาะ พอ16 17นี่กำลังหัดตีกีตาร์คอร์ดเพลงป้าป้า สมัยก่อนแต่ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยหรอกป้าป้าเขาไม่ได้เร็วขนาดนี้ Every day my papa would work to get to make them meet, to see what he would eat, keep the shoes upon my feet. Every night my papa would take and me in my bed, kiss me on my head after all my play was said. Growing up with him was easy, come just to on by. The years began to fly, he ate and so did I. โอ้ยเพลงนี้2516นะประมาณนั้นนะ กี่ปีเนี่ย50 ปี I could tell my mama wasn't well. Papa knew and deep down so did she. ลืมเนื้อละ so did she อ๋อไม่ลืม When she died, my papa broke down and cried. Growing up with her ได้เลย why not save me จมน้ำป๋อมแปมเลย จำเนื้อไม่ได้เมื่อก่อนโอ้อยู่ในหัวเป็นร้อยๆหลายหลายหลายร้อยเป็นร้อยร้อยเพลงเลยนะแต่นี่จำเนื้อไม่ได้แต่จำทำนองได้ แล้วก็ร้องแบบนี้ทั้งคืน F ดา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  ดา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  ดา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 ดำน้ำเป็นแม่ดาละดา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  Feeling nothing more than feeling. ที่จริงคอร์ดเขาเยอะแยะเลยนะ แต่ผมไปไม่ได้ Try to forget my feelings of love, teardrop rolling down on my face. โอ้ถ้ามีไมค์นี่จะได้ยินเสียงลูกคอผมเยอะแยะนะ Trying to forget my feelings of love, feeling for my life for feeling. I wish I never met you girl. You never come again. Feeling, whoa, whoa, feeling, whoa, whoa, feeling.
Again in my heart feeling อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ถ้าเป็นเพลงไทยสมัยนู้นนะ โอ้ยสมัย ที่ผมผ่านเล่นกีตาร์นั่นเพลงอ่ะ บัวตูมบัวบานเนี่ยคีย์เนี่ย E minor ลมเรือน้อยลอยวน ในสาชนห้วยละหาน มีทั้งบัวตูมบัวบานดอกไฟไว้การงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ ผึ้งตอมหอมดินดมกลิ่นบัว ซ่อนตัวลำพันฝันไฟ เสียงดนตรีจะโลมกล่อมใจ ฟังยิ่งฟังไปลมเล้าหรือไทยลำพอง เพลงนี้ของ ครูพิลม ถ้าตอนหลังท่านไปบวชเนาะ พี่ลมเดี๋ยว พรพิลมนะฮะ ตอนหลังท่านไปบวชแล้วเนี่ยนะเป็นเพลงสเกล minor ตอนนั้นไม่รู้หรอกไม่เข้าใจหรอกแต่รู้ว่าทำนอง minor เพราะๆนะครับโอ้เยอะแยะสมัยก่อนเล่นเพลงคนเดียวร้องทั้งคืนอ่ะ เนี่ยก็พาเลี้ยวมาเล่นกีตาร์โชว์ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วผมอยากเล่นเปียโนให้ได้เหมือนกับเล่นกีตาร์อันนี้เล่นกีตาร์ folk song ไหมจริงๆแล้วอยากเล่นเปียโน folk song แต่ว่า ก็แล้วแต่มันก็ดนตรีทั้งนั้นนะแล้วแต่ความชอบความถนัดเนาะว่าไปก็คุย